สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้นะป้าเบญจกายก็มาคุมงานหลังโรงงานนะคะ ภาพที่เห็นด้านหลังนะคะ ภาพที่เห็นด้านหลังนี้ก็คือเป็นขั้นตอนของการทำงานนะคะ เป็นการลงน้ำยาเคลือบมันนะคะทำให้ผิวงานนะคะ กันน้ำนะคะไม่ให้น้ำซึมเข้าผิวงานจะทำให้งานสวยแล้วก็คงทนนะคะ ระหว่างที่ชม ขั้นตอนการทำงานนะคะ ก็มีนะคะเรื่องเล่านะคะแล้วก็เนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าผู้เล่าเนี่ยก็ยังมีกิเลสอยู่นะคะ เต็ม กิเลสยัง ไม่ได้พร่องไปสักเท่าไหร่นะแล้วก็จะนำเรื่องเล่านะมาเล่าให้ฟังนะในการที่เจอประสบการณ์มาหมาดๆจากการทำคลิปนะคะ อารมณ์ไหนที่จะทำให้คลิปของเรามีความมั่งคั่งนะคะทวีความมั่งคั่งนะคะอารมณ์ไหนล่ะที่จะเช็คนะคะก่อนทำคลิปนั่นคือ เช็คอารมณ์ของเราว่าเรามีทำด้วยความอคติกับใครหรือเปล่านะคะแล้วนะคะ ทางที่ดีเราต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความเมตตานะคะ และความเมตตานี้นะคะก็จะต้องเป็นความเมตตาที่เป็นสากลนะคะ สากลในที่นี้ก็คือไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะ เท่ากันได้ประโยชน์เท่ากันนะคะ ไม่ได้เลือกเธอเลือกฉันนะคะ แล้วก็ไม่ประเมินผู้ฟังนะคะว่าด้อยกว่าเราแย่กว่าเรานะไม่ได้เรื่องนะคะผู้ฟังแบบจะต้องฟังฉันนะพวกนี้เป็นอารมณ์อคติทั้งหมดนะคะ การทำคลิปนะคะที่มีความเมตตาแบบนี้นะคะใน YouTube มีมากมายนะคะแล้วก็ไม่ใช่จะเป็นการทำคลิปที่เชยแต่อย่างใดนะคะ เพราะมีผู้ชมหลายแสนนะคะในการติดตามนะคะคลิปที่ เป็นพลังงานบวกนะคะคลิปที่เป็น ให้ผลลัพธ์ที่เป็นสากลนะคะให้ความมั่งคั่งที่เป็นสากลนะคะแล้วก็ คนที่ชมก็จะได้รับผลลัพธ์ที่เป็นสากลนะคะไม่ได้ ความมั่งคั่งที่พูดนี้ไม่ได้หมายถึงนะคะได้ทรัพย์สมบัติจากการชมนะคะ ความมั่งคั่งความหมายของป้าเบญจกายนั้นหมายถึง ได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วกัลยาณมิตรที่ดีกับเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะก็เทียบกันไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าการที่เราได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะหรือ ได้เพื่อนเพิ่มขึ้นนะคะในพลังงานเดียวกันเพราะว่าพลังงานของความเมตตาอันนี้ จะพูดถึงพลังงานมันมองไม่เห็นใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงนะคะ หลายคนก็คงเคยเป็นอันนี้ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างสั้นๆนะคะว่า บางทีนะคะ พูดถึงพลังงานอย่างเดียวยังไม่ได้แยกแยะนะคะ บางทีคุณเคยเป็นใช่ไหมว่า ยังไม่มีสายเข้านะคะในโทรศัพท์มือถือของคุณนะแต่คุณเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์นะคะเพราะว่ารู้ว่าจะต้องมีคนโทรมาคิดว่าหลายคนคงเป็นนะคะพอหยิบโทรศัพท์ปุ๊บนะไม่กี่วินาทีก็จะมีสายเข้าทันทีหรือว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์นะคะ ก่อนที่จะมีสายเข้านะคะ หลายคนก็เป็นถูกไหมคะป้าเบญจกายก็เป็นนะคะไม่ได้บอกว่าตัวเองมีฤทธิ์มีเดชอะไรนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างสั้นๆนะคะ ประมาณนี้นะคะว่าพลังจิตนะคะของความเมตตาเนี่ยมันมีจริงๆนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เรามีความเมตตาอินทรีย์เราก็จะเปลี่ยนนะคะ อินทรีย์เราจะเปลี่ยนภาษากายอากัปกิริยานะคะ ก็จะเปลี่ยนทำให้ผู้ชมที่ชมคลิปของเรานะคะ มีความสุขนะคะ ก็ โดยเฉพาะผู้หญิงหน้าดุอย่างป้าเบญจกายนะคะ ก็ต้อง แตะอารมณ์ของความเมตตาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อารมณ์อคติต่างๆ ในการทำคลิปนะคะ ก็ต้องทิ้งไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำคลิปอย่างจิตใจที่มีความเมตตานะคะ อันนี้เป็นการโฟกัสนะคะ โฟกัส สั้นๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ฟังจนจบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะต้องขออนุญาตนะคะ อาจจะเบื่อกันบ้างที่มาถี่ๆนะคะ อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นสื่อนะคะ หรือว่าเป็นช่องทางของการพัฒนาตัวตนนะคะ ของป้าเบญจกายนะคะ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ